สวัสดีครับเส้นทางบันเทิงวันนี้มากับมิกครับ
สวัสดีครับ
อ่ะวันนี้ที่ชวนมิกมาตรงนี้นะครับผมเพราะว่าเราจะมาอัปเดตชีวิตมิก
ครับ อ่ะ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเจอกับอะไรใหม่ๆของมิกค์
โอ
ทองระย้ากันบ้างเออ
้ เริ่มเดือนมกราก่อนเลยไหมฮะ
เออมาเลยอะไรใหม่ๆอ่ะมีไหมนะ
มิกเมลเทนเขาใหญ่ยังเปิดอยู่อ่า
เฮ้ย มิกเมาเทนนี่คือใหม่เสมอสำหรับมิก
ใหม่เสมอครับเพราะว่าเราพัฒนาเรื่อยๆ
เออ ครับ
คือผมก็ไม่ได้หยุดเลยเวลาไปอยู่เนี่ยพอไปนั่งปุ๊บแล้วได้มองนู่นมองนี่นะก็มีนู่นเพิ่มขึ้นมาอันนี้เพิ่มขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างปีใหม่ล่าสุดเนี่ยที่ผ่านมาอากาศมันหนาวใช่ไหมผมก็เปิดให้คนเข้ามามีอาหารบ้างนะผัดหมี่ชมพูอะไรอย่างเงี้ยมีหมูยอทอดแล้วก็มีผัก
ครับ
สามารถซื้อผักกลับมันได้นะครับมีน้ำสลัดด้วยอะไรแล้วก็มีมุมถ่ายรูปเยอะมากครับ
เออ ครับ เป็นยังไง feedback ที่กลับมา
ก็ดีนะฮะดีนะฮะทั้งแฟนคลับของเราด้วยแล้วก็คนที่แบบติดตามเราหรือคนที่ไปเที่ยวเขาใหญ่
ครับ ครับ
บางทีเขาขับรถผ่านมาผมเป็นสนามหญ้ากว้างๆเลยใช่ไหมฮะสวยก็เห็นมาก็อุ๊ยสวยจังเขาก็เลยโอเคแวะเข้ามาได้เพราะมันมีป้ายแบบเวลูคัมอยู่อะไรเงี้ย
เป็นลาง มาถ่ายร ป แล้วหลังจากนี้คือเดี๋ยวจะมีโซนใหม่ๆมีอะไรใหม่ๆมาเติมเข้าอีก
ก็เดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นอะไรเพราะว่ามีคนถามเรื่องที่พักเยอะมาก
อ่าจริงๆเพราะบรรยากาศมันดีมากคุณผู้ชมแต่ว่ามันมันมันยังไม่ได้มีห้องพักแบบจริงจัง
ใช่ ยังไม่ได้มีจริงจังเราเก็บไว้เป็นช้อยอนาคตแล้วอันนี้คือมกรา
อันนี้คือมกรา
นี่คือมกรา
โทษนะวันนี้จะมีสิบสองคอนเทนต์เลยเหรอสิบสองเดือนเธอไล่เดือนย้ำเกินนะแกเดี๋ยวคนคาดหวังนะกุมภามีนาเมษาจะมีอะไรอ่ะ
กุมภามีนาร้านก๋วยเตี๋ยว
ว้าวเอาแล้ว
อันนี้ขึ้นละเป็นรูปเป็นร่างแล้วฮะคือเราวางแผนไว้อยู่แล้วแล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
เออ ครับ โอ้โห
หมูต้มยำโบราณนะครับผม
อร่อยมาก confirm
พี่นิวเคยกินพี่นิวเคยกินแล้ว
เคยกินแล้วของคุณอาเออ
คุณอาเขาเคยเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว
อ่า
แล้วแบบคนลูกค้าติดเขาเยอะมากเขาทำอร่อยทำจริงจังเลยครับเป็นห้องแอร์นั่งได้กว้างขวางนะครับผมก็มีนาคมครับน่าจะเปิดนะครับผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีใครที่ชอบหมูยอทอดของผมอะ
ครับ เออ ครับ
บ้ายอหมูยอทอด
บ้ายอ เฮ้ยยังทำอยู่เหรอหรือว่าปิดกิจการไปแล้วทำใช่ไหม
เราทำอยู่ตลอดแต่ว่ามัน
เออสีหน้ามีพิรุธเลย
<laughs> แต่มันจะมีมันมันจะมีช่วงหนึ่งที่โอเคเราถ่ายละครเยอะ
ทำทำ อ่า อ่าเบรกเบรกไป
มันอาจจะไม่มีโอกาสได้มาแบบโอ๊ยตอบคนนู้นคนนี้บ่อยอะไรเงี้ยโอเคมันอาจจะมีช่วงเบรกแต่ว่าตอนนี้พอเรามีร้านที่มันเป็นกิจจลักษณะแล้วเนี่ย
ครับ เออเออ ครับ อือหือ
เราก็จะมาลงที่นี่
ตั้งชื่อร้านยังฮะ
ร้านบ้ายอก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ว้าวเฮ้ยเผยชื่อที่แรกปะเนี่ย
ที่แรกจริง
ไม่ได้บอกใครเลย
ที่แรกที่แรก
รีบทานนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าเจ้าของร้านมีละครอาจจะปิดร้านอีกช่วงนึงแล้วไปถ่ายละครก่อน
ไม่ อันนี้จริงจังแล้ว
ไอ้อ๋อเพราะเดี๋ยวมีทีมงานเยอะแยะมากมายเออ
มีทีมงานมีทีมงานใช่ครับ
อ่ะเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาล่ะ
นอนนอนนอน <laughs> มีละครมีละคร
อ๋อมีละครเนาะ
มีละครนะ
ไม่ใช่ว่าจะนอนยาวนะ
สองเรื่องเลย
ถูกต้อง
เริ่มจากเงากามเทพ เรื่องนี้ร่วมงานกับน้องการณัฐชานะครับผมเป็นละครโรแมนติกดราม่ามันก็จะมีการแบบเชือดเฉือนกันมีแบบดราม่าหน่อยมีน้ำตาเยอะๆหน่อยแต่ก็มีความฟินกับอีกเรื่องนึง
ว้าวเคมีดี ครับ
พรหมพยศครับ
อ่า
เรื่องนี้ผมก็ชอบนะเพราะว่าเป็นละครพีเรียด
ครับ
ซึ่งผมมันนานๆมากเลยผมจะได้มาเล่นพีเรียดสักครั้งหนึ่งแล้วก็ผมก็เป็นนายช่างชลประทานร่วมงานกับน้องเจนนี่กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งน้องพัฒนาดีมาก
คือเจนนี่นี่ว่าเขาแบบดูผ่อนคลายเวลาอยู่กับมิกอะ
เขาเขาอาจจะแอบรักผมก็ได้
นึกออกไหม ว้าย มันอะไรขนาดนั้นเพราะคุณ เป็นสองคนสองสไตล์
ใช่ครับ
จากเวทีเดียวกันด้วยไทยซูเปอร์โมเดล
โอ้ใช่ผม
เฮ้ยเธอเหมาไทยซูเปอร์โมเดล
ไทยซูเปอร์โมเดลหมดเลยนะ
เฮ้ย
อืม
คนประวัติสิ
ไม่ต้องไม่ต้องยาว
มีคนมา เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเนาะแล้วช่วงสิ้นปียังไงแพน
ช่วงสิ้นปีนะฮะอ่ะเดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกทีที่มิกเมลเทน <laughs> อากาศเริ่มหนาว
วนลูปอ๋อใช่ช่วงปลายปีมันจะหนาวแล้วแล้วแฟนไม่มีเลยเหรอถามจริง
ตอนนี้ยังเลยครับ
จริงเหรอถามจริงโสดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
ก็เนี่ย ผมต้องที่เขาใหญ่ก็ต้องทำร้านก๋วยเตี๋ยวก็ต้องทำแล้วก็ต้องแบบทำงานอีเวนต์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่มีเวลาจริงไม่มีเวลาจริง
โอ้โห ที่เขาใหญ่เหรอก็ไม่มีเหรอ
ที่เขาใหญ่
เศรษฐีนี้เขาใหญ่เลย มีไหม
คือเราก็ยังไม่ได้ไปเจอใครอะเนาะเราก็แบบ
จริงเวลาไปเขาใหญ่อยู่แต่ที่ตัวเอง
ก็มันมันสบายฮะมันแบบว่า
เออ
อยู่ของเราเย็นอากาศเย็นๆนั่งชิลๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็ยังไม่ได้ไปเจอใครแต่ก็ แต่ก็เราก็ไม่ได้รีบ
ไปปาร์ตี้ด้วยกันบ่อยๆเนี่ยเขาไม่ค่อยจับโทรศัพท์เลยก็เลยคิดว่าเขาไม่น่าจะมีแฟนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็เวลาทาน เวลาทานข้าวมันคือเวลาส่วนตัว
อ๋อเอาไม่ใช่ว่าเอามือถือไปกดแอปเล่นเกม <laughs> แล้ววันนี้นะครับเส้นทางบันเทิงกับดิวหนวดนะครับมีของขวัญปีใหม่มาให้คุณมิกด้วย
เฮ้ย
นี่นะฮะ เป็นผักจาก
โอ้ย
มิกเมลเทนนะครับ
โอ้ย
สวัสดีปีใหม่นะครับ
ขอบคุณนะครับดีใจจังเลยที่ผมไม่เคยได้ทานเลยนะเนี่ย
ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
สุขภาพจะได้ดีๆ
แต่ของเขาอร่อยจริงผักสดนะครับ
อืม
เคี้ยวเคี้ยวอยู่ที่นี่กรอบไปถึงเขาใหญ่เลย
โอ้โหกรอบเกินเอาพอดีพอดี
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ